รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ รอบการประเมิน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางจิดาภา สนนิคม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานกคศ ได้มีมติกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตามหนังสือสำนักงานกคศที่ สท ศูนย์สองศูนย์หกจุดสาม ทับ บ หนึ่งศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้มีข้อกำหนดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สองส่วน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบการประเมินระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางจิดาภา สนนิคม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคา มีผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ห้า ด้าน หนึ่ง ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคา ได้ศึกษาข้อมูลภูมิสังคมของพื้นที่อำเภอเกาะคา ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านข้อมูลสภาพทั่วไป บริบทชุมชน วัฒนธรรมการดำรงชีวิต ทุนทางสังคมวิถีชีวิต การศึกษาของประชากร ข้อมูลภาคีเครือข่าย เพื่อวิเคราะห์ในการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยวิเคราะห์ข้อมูลตามแนวทาง SWOT Analysis ทั้งภายนอกและภายในองค์กร จากผลการวิเคราะห์นำมาสู่แผนการปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคา จำนวน ยี่สิบหก โครงการ ข้อ หนึ่งจุดสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้การวัดและการประเมินผล และได้พัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรอาชีพ Reskill และ Upskill เช่น หลักสูตรการเย็บเบาะรองนั่ง หลักสูตรการถักกระเป๋าจากเชือกร่ม หลักสูตรการถักไหมพรม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพตามหลักสูตร และสามารถนำความรู้ไปสร้างอาชีพได้ ข้อ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีแผนการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง จัดเวทีให้ครูแลกเปลี่ยนการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นิเทศให้คำแนะนำครูในการจัดการเรียนรู้ โดยครูมีแผนการจัดการเรียนรู้หรือมีแผนที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมเรียนรู้ มีการเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และนอกจากนี้ครูได้นำบันทึกหลังสอนมาทำการวิเคราะห์และออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน เช่น การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การพัฒนาระบบติดตามช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ การพัฒนาการสอนแบบโครงงาน ข้อ หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาและส่งเสริมครูให้มีการใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา จัดอบรมพัฒนาครูและจัดเวทีให้ครูแลกเปลี่ยนสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาให้กับครูในสถานศึกษาและรายงานผลการใช้สื่อเพื่อปรับปรุงและพัฒนาสื่อในภาคเรียนต่อไป โดยครูได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและมีการจัดทำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านที่สอดคล้องกับบริบท ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และเกิดทักษะวิชาการได้เรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพสอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตร ครูเกิดทักษะความรู้ในการนำเทคโนโลยีและการสร้างสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้แก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียนได้ สถานศึกษาจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ข้อ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ระหว่างผู้อำนวยการกับครูโดยจัดประชุมทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลกศน.ตำบล สามารถรายงานผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อจัดทำการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร ครูมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา สถานศึกษาจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาผ่านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับยอดเยี่ยม หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำงานวิจัยในชั้นเรียนอย่างง่าย โดยครูได้นำผลจากบันทึกหลังสอนมาจัดสนทนาในวงวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน ว่าจะต้องนำข้อมูลมาแก้ไขปัญหาผู้เรียน จัดระบบช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งนำมาสู่การสร้างนวัตกรรมพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียนของสถานศึกษาที่เกิดจากการมีส่วนร่วมดำเนินการของครูผู้สอนทุกคน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนต่อไป
สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา
สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้มีการจัดประชุม จัดทำกรอบการดำเนินงานตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายจากส่วนกลาง และชี้แจงให้ครูปฏิบัติงานด้วยความถูกต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยจัดทำแผนการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนการปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยการนำผลการวิเคราะห์ผู้เรียนมาออกแบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และจัดทำระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาข้อมูลและสารสนเทศของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และหน่วยงาน เครือข่าย พร้อมทั้งจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ เยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อดูแลช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล โดยการสร้างนวัตกรรมพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียนของสถานศึกษาที่เกิดขึ้น จากการมีส่วนร่วมดำเนินการของครูผู้สอน คือการใช้ Google Form ในการจัดทำแบบทดสอบ บัญชีลงเวลาผู้เรียน และเก็บข้อมูลประวัติผู้เรียน ส่งผลให้ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ และแก้ปัญหาในการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สอง ครูมีความรู้และทักษะในการแก้ไขปัญหา การเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นองค์รวม และจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพสาม สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ในการบริหารสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคา กำหนดแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยครูมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปี รวมถึงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นกรอบและแนวทางในการปฏิบัติ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาสร้างและนำเครื่องมือและนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับบริบทที่สามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนมีการคิดค้นพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียน โดยการใช้เทคโนโลยีคือ Google Form ดำเนินการพัฒนาใช้ทฤษฎีการบริหารแบบมีส่วนร่วม Participative Management ซึ่งครูร้อยละ หกสิบห้า ออกแบบจัดทำสื่อ นวัตกรรม พัฒนาทักษะวิชาการผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และนำไปใช้ในการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และพัฒนาครูโดยใช้รูปแบบชุมชนวิชาชีพ พี แอล ซี สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง เพื่อริเริ่มพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ กำหนดทิศทางในการดำเนินงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย จัดตั้งทีมประสานงานความร่วมมือในระดับอำเภอและตำบล สี่จุดสอง การจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาจัดทำบันทึกข้อตกลงในด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร่วมกับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู โรงเรียนหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อประสานความร่วมมือ ระดมทรัพยากรให้บริการชุมชน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทการจัดการศึกษาอาชีพ อำเภอเกาะคา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ศึกษาวิเคราะห์จัดทำแผนพัฒนาตนเอง เกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นในการบริหารจัดการสถานศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ในรูปแบบของการเข้ารับการอบรม การประชุม การเป็นวิทยากร การสัมมนาทางวิชาการ ผลการดำเนินการสามารถนำไปพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงเกิดประโยชน์ และนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนากับบริบทอื่น หรืองานอื่นที่เกี่ยวข้องต่อไป ได้รับการยกย่องและยอมรับในวงวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัล พระพฤหัสบดี รางวัลผู้มีผลงานดีเด่น ต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการประกาศเกียรติคุณเป็นผู้ผ่านการคัดเลือก ผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา จากสำนักงานกศน และได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง ข้อ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะและที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ครูมีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผล พร้อมทั้งปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ส่งผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างเป็นรูปธรรม ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา
การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายใน โดยการประเมินผลการเรียนรู้จากสภาพจริง ข้อ หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีหน้าที่จัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถในการพึ่งตนเอง และสามารถอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้น ครูกศน.จะต้องจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ใช้ความสามารถด้านสติปัญญา คิดวิเคราะห์ และคิดเป็น ตามปรัชญาของกศน.เพื่อให้ครูทราบความเปลี่ยนแปลงของผู้เรียน ข้อ สอง วิธีดำเนินการ การนิเทศการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง มีวิธีการดำเนินการ เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รวบรวมสภาพปัญหาและความจำเป็นของการนิเทศ สอง กำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมายของการนิเทศ สาม วางแผนเตรียมการนิเทศ สี่ ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ห้า ติดตามประเมินผลและรายงานผลการนิเทศ หก การแก้ไขและปรับปรุง เจ็ด การพัฒนาระบบการนิเทศ ข้อ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับประถม เฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เฉลี่ยร้อยละ หกสิบเก้าจุดห้าสี่ และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ รวมเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสามแปด มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในสาระทักษะการเรียนรู้ สาระความรู้พื้นฐาน สาระทักษะการประกอบอาชีพ สาระทักษะการดำเนินชีวิต สาระทักษะการพัฒนาสังคม สูงกว่าระดับประเทศ